วันนี้เป็นวันแรกที่เรือประมงพาณิชย์ขนาด สิบ ตันกรอสขึ้นไปต้องมีใบอนุญาตก่อนออกทำประมงนะครับก็พบว่าเรือประมงหลายจังหวัดได้ดำเนินการตามที่สปมผ.กำหนดอีกด้านหนึ่งก็พบว่าเรือประมงบางส่วนนั้นไม่สามารถออกทำประมงได้เช่นกันครับ ทัศนียภาพทะเลสาบสงขลาตั้งแต่บริเวณปากร่องน้ำหัวพญานาคพ่นน้ำไปจนถึงท่าเทียบเรือประมงใหม่หลังเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนโพงพางที่กีดขวางร่องน้ำการเดินเรือมีความสวยงามตามธรรมชาติโดยไม่มีสิ่งกีดขวางโพงพางเต็มทะเลสาบเหมือนที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในมาตรการการแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย เรือประมงพาณิชย์ขนาด สิบ ตันกรอสขึ้นไปในจังหวัดสงขลาที่จดทะเบียนการทำประมงพาณิชย์ถูกต้อง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา และผ่อนผันให้เรือประมงที่ทำประมงอยู่ไม่ต้องกลับเข้าฝั่งเพื่อยื่นจดทะเบียนเรือประมงพาณิชย์ โดยให้ผู้ประกอบการยื่นขอใบอนุญาตทำประมงได้โดยจะเริ่มตรวจจับเรือประมงที่ไม่มีใบอนุญาตตั้งแต่วันนี้ นาวาโทพัชริศสุขวานิชหัวหน้าศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงระบุว่าขณะนี้มีเรือประมงพาณิชย์ที่จดทะเบียนเรือถูกต้องแล้ว ห้าร้อยยี่สิบ ลำแต่ยังมีเรืออีกหลายร้อยลำที่ไม่มีทะเบียนเรือถูกต้อง ในจำนวนนี้ ยี่สิบแปด ลำแจ้งว่าตกสำรวจซึ่งจะนำข้อมูลเสนอต่อที่ประชุมสปมผ.ว่าจะดำเนินการอย่างไร ทางด้านเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดตรังมีการลงพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ทำประมงในช่วงที่กรมประมงนั้นประกาศปิดอ่าวทะเลฝั่งอันดามันใน สี่ จังหวัดก็คือภูเก็ต พังงา กระบี่และตรังรวม สาม เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ โดยได้ควบคุมเรือเครื่องมือที่ห้ามทำประมงประกอบด้วยเรือประมงอวนลากทุกประเภททุกขนาดที่ใช้ หากพบว่าฝ่าฝืนลักลอบทำประมงในพื้นที่ที่ประกาศปิดอ่าวจะมีการจับกุมและลงโทษอย่างเด็ดขาดครับ